ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง พี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ 22 เมษายน 67 ลาวพัฒนาออก 169 490 ครับเลขล่างก็ออก 94เนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมาพี่น้อง มึงดูครับ ชุดวินนะครับเด้อเบิ่งชุดวินแต่ว่าเด็กเด่นอาจารย์ประเด็น1กับ3หลุดนะพี่น้อง แต่ว่าชุดวิน4 8 9 3 1ก็มี4 9 9 4อยู่พี่น้อง แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เพิ่นมาเน้นที่8 1 9 3ล่างนะครับ ออก94น่าเสียดายพอพี่น้อง ครับส่วนบนก็40 20เน้นที่40ออก90นะครับ เอามื้อนี้โปรแกรมพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ พุธที่24ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง เด่นที่7พี่น้อง ชุดวินนะพี่น้อง378 37895นะครับ สังเกตเบิ่งชุดวินพี่น้อง ล่าง บน เฮ็ดคืออาจารย์นะครับเรื่องโปรแกรมเฮ็ด <laughs> อาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาจังซี่พี่น้องโปรแกรมเฮ็ดตามอาจารย์ละ ล่าง83 85นะครับ เน้นที่83พี่น้อง บน78 79นะครับ3 7 8 3 7 9 8 3 7 8ครับ ครับ นี่ครับอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาจังซี่ นะครับ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งนะครับ เพิ่งอาจารย์เฮ็ดมาพี่น้องล่างเป็นล่างบนเป็นบนเลยครับเด้อ ครับชวนเลขวิ่งรูด7กับ5เด่นที่7นะครับชุดวินนะครับสังเกตชุดวิน3 7 8 9 5นะครับ ล่าง8 3 8 5เน้นที่8 3นะครับลอง8 5ได้พี่น้องเนาะเลข2หาง บน78ลอง79นะครับส่วนเลข3ตัวก็ตามนั่นล่ะตัวเน้นกับ3 7 8แล้วพี่น้องที่โปรแกรมท่าสีไว้ เอาคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาคอยแห้งๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ อย่าลืมได้พี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้น้ำแดช่องใหม่ ช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับขอให้สุขๆมันๆกันทุกคนนะครับ เอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม